สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซโดอีกแล้วนะคะ วันนี้ น้องเซโดหลังจากที่เรียนหนังสือมานานจนไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้น้องเซโดจะมาแนะนำสถานที่เที่ยวของอำเภอแม่วางนะคะ ไปดูกันเลยนี่นะคะ อากาศเริ่มร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็มีหมอกควันด้วยค่ะ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะพบฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพมากเลยค่ะ ไซโดจะพา ไปสถานที่คลายร้อนของอำเภอหนูนะคะ นั่นก็คืออำเภอแม่วาง แม่วางนะคะ ขอแนะนำสถานที่คลายร้อนสองที่ค่ะ ที่แรกนะคะก็คือฝายนอนแม่วางค่ะ ฝายนอนแม่วางนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ สี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ และอยู่ห่างทางลอดแม่วาง สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลา สิบเจ็ด นาทีในการเดินทาง ฝายนอนแม่วางนะคะ มีสองที่นะคะ ใกล้ๆกันเลยค่ะ น้ำตกจากฝายให้เล่นนะคะ มีชายหาดให้เล่นสวยมากเลยค่ะ ที่ที่สองนะคะ ก็คือล่องแพแม่วาง สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของอำเภอแม่วางเลยค่ะ จะรู้จักกันในนามว่าปางช้างแม่วาง ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาคลายร้อนกันเยอะมากเลยค่ะ ในการล่องแพนะคะ ที่ล่องแพจะผ่านธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ ที่แห่งนี้นะคะ อยู่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ สี่สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ห่างจากทางลอดแม่วาง สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาทีค่ะ สนใจมาท่องเที่ยวค้นหาจาก Google ได้เลยนะคะ โดยค้นหาว่า ฝายนอนแม่วาง ล่องแพแม่วาง ป่าช้างแม่วาง อันนี้ขอขอบคุณ ภาพจากเว็บทุกภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ